พบกับพิธีที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่นี่ สปป.ลาว สถานที่ที่คนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้ และปฏิบัติอย่างนี้มาเนิ่นนาน กับพระพุทธรูปแกะสลักจากหินผา คาดว่ามีอายุนับพันปี ที่ถูกค้นพบ ที่นี่สถานปฏิบัติธรรม วังช้าง ที่นี่ไม่มีวัด แต่เปรียบเสมือนภูเขาทั้งภูเป็นวัดของคนที่นี่ วังช้าง บ้านโพนเงิน เมืองโพนโฮง แขวงเวียงจันทน์ ที่ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์เพียงไม่กี่กิโล โดยในแต่ละปีจะมีประเพณีแบบนี้ ซึ่งเป็นงานสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อสักการะพระพุทธรูปเก่าแก่ และสืบสานประเพณีท้องถิ่นแบบนี้มาตราบนานเท่านาน คอยพบประวัติ ความศักดิ์สิทธิ์ ที่มาของประเพณี ที่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาและความเชื่อถือ ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เร็วๆนี้นะครับ ที่ช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ห้ามพลาดนะครับ เร็วๆนี้
ຂໍໃຫ້ເປັນແສງທຳ ຂໍໃຫ້ເປັນແສງແຫ່ງບຸນຍາລາສີ ແສງແຫ່ງບາລະມີ ທີ່ຈະນຳພາພວກເຮົາທ່ານທັງຫຼາຍໄດ້ພົ້ນທຸກ. ສາທຸ ສາທຸ ອະນຸໂມທາມິ.